นั้นที่สุดเนี่ยมันต้องกลับมาภาวนาใช่ไหม แล้วพอเราจะภาวนาเนี่ยเราจะมานั่งสงสัยอยู่ไหมเอ๊ะเราจะภาวนายังไง ใช่ไหม เราจะทำแบบนั้นแบบนี้เนี่ยคือมันต้อง หมดวิจิกิจฉาตรงนี้นะต้องก้าวข้ามวิจิกิจฉาให้ได้นะซึ่งมันเป็นสังโยชน์เบื้องต่ำใช่ไหม สามข้อแรกที่โสดาบันต้องละได้นะ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส เราลองดู ที่พระเจ้าทรงตรัสบุคคลตกน้ำ7จำพวก แล้วโสดาบันเนี่ยเขาเป็นยังไง เขาเป็นบุคคลตกน้ำที่ผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่ได้แล้ว ลอยตัวอยู่ได้มั่นคง แล้วเขาเหลียวดูรอบๆเพื่อดูฝั่งให้เห็นฝั่ง นั่นคือเขาเป็นผู้ที่หมดสงสัยในเส้นทางถูกต้องไหม เขาจะตั้งความเพียรแล้วจะต้อง